ปาดว่าแต่สิบ่มานนำเขาพี่น้องเอ้ย อ้าวถ่ายพี่น้องสู่กุศลครับเขามาเบิ่งครับพี่น้องเห็ด ปาดป่า ย่างก่อนพี่น้องเอ้ย เปิดเบิ่งเลยครับต้นหอเบิ่งเลย มื้อนี้ต้องไลฟ์สดเลยพี่น้องว่าซั่นซะเพราะว่ามันฝนตก ฝนตกว่านครับ โอ้เนาะ นี่จะเป็นปลา ปลาที่บ่าวที่มาหาเห็ดครับ มาเก็บเห็ดก็พอได้อยู่ได้แหละพี่น้อง พุ่นนั่งอยู่พุ่นครับพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยจะพาไปเบิ่งครับผม โอ้ยมื้อเช้ามาแต่เช้าโอ้ยยืนตะมุตะมะอยู่พี่น้องเอ้ยอันเฮ็ดนังแหล่แหม เฮ็ดทานกำลังออก อาทิตย์ก่อนบ่าวตี้มาอยู่แต่มันมันแห้งกว่านี้นะแต่มามื้อนี้โอ้ย เขาเจ้ามาไต่ก่อนแหมอู้นี่เด้เฮ็ดหยังวะ โอ้ยเฮ็ดหยังวะนี่ โอ้ยเห็ดดุอันเห็ดขมพี่น้อง เอาบ่ นี่ครับ เห็ดขม ไปย่างมองได้ก็มีแต่คนย่างไปแล้วพี่ น้องคนย่างก่อน นี่มื้อนี้บ่าวตี้ก็มาสวยเติบอยู่ ตอนเก้าโมงรถมาก็จอดเต็มอยู่ แต่ว่าก็ยังดีอยู่พอได้นำเขาอยู่ นี่เฮ็ดหยังอะ น่าจะเป็นเห็ด เฟือโบะไปภาษาสวยพี่น้อง เห็ดขาว เห็ดขาวๆนั่นนะ โอ้หมานเถอะพี่น้องเอ้ยบานที่นี่ แก่แว่อยู่บ้านนี่ เห็ดจังแหลงวะพี่น้อง พาดถูออกงามเถอะ นี่ โอ้ยเนาะ โอ้ยงามครับพี่น้องเอ้ยหมานแท้เนาะนี่เนาะ โอ้สองดอกนี่ อยากได้ดอกคำจูมมาเด้เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยมันจะออกเป็นหมู่บ่เขาว่า เขาเจ้าย่างมาทางนี้ก็บ่เห็น ดอกใหญ่นี่แหม ไปย่างมาทางพุ่นเบิ่งอันกองอันนี้ก่อน มันบ่าวที่ว่าสิย่างมาทางนี้เมื่อกี้ เห็ดเผาะก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง เผาะไหม เดี๋ยวย่างมาทางนี้ก่อน โอ้ยตัวเก่าตัวนี้ตกใจเบิด เห็ดใหม่เด้อ โอ้ยพากันหาเห็ดปวกเอ้ยเห็ดเผาะแหม มันอับหับเลยเนาะ อุ้ย นี่อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้วอีกบัดนี้ เดี๋ยวหมุนหมุนก่อนพี่น้องเอ้ย อีหยังเนาะนี่ อยู่เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกัน โอ้ยเห็ดหยังเหลวนี่อีหลีเว้ย เหลวบ่แห้งแหม แห้งบ่ เห็ดกระปูโอ้ เห็ดหยังพี่น้อง เห็ดขาวเหรอเห็ดเปอร์โบ ภาษาอีสานผมก็ลืมแล้วครับว่ามันเอิ้นว่าจั่งใด อิหยังวะ เอาไปซะก่อนกองไว้ซะก่อน นี่พี่น้อง